สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยหาอะไรทำนะครับ แก้เบื่อนะครับ <coughs> ครับวันนี้นะครับ ปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์นะครับ คืนละข้อครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ลองดูโจทย์นะครับ ใครที่พอทำได้ก็ลองหยิบกระดาษมาทดดูนะครับว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะครับข้อนี้วันแรกนะครับ วันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะครับฝนก็ตกเลยนะครับ ดีจริงๆนะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับ ครับวันนี้ก็เตรียมข้อสอบ ครับมา1ข้อนะครับ ตามคอนเซปต์ด้านบนนะครับคณิตศาสตร์ของเรานะครับปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์คืนละข้อ ทำแค่วันละข้อก็พอนะครับ น้องๆเด็กๆหนูๆคนไหนที่เข้ามา แล้วก็ลอง ทดดูนะครับว่าตอบเท่าไหร่นะครับข้อ1นะครับ ข้อสอบ ข้อนี้เป็นเนื้อหาม.ต้นนะครับ ลอง ทดดูนะครับว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลองฝึกทำนะครับใครที่ ทำได้แล้วก็ลองคอมเมนต์มานะครับมาดูว่า ได้เท่าไหร่นะครับ จริงข้อนี้ก็ บางคนก็เคยทำมาบ้างแล้วนะครับ บางคนก็ไม่เคยนะครับ เลยเอามา หยิบมาให้ ลองดูกันนะครับ สวัสดีผู้ชมทั้ง15คนนะครับ20คนนะครับก็ ทักทายกันได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์ครั้งแรกนะครับฝนตกเลยนะครับ ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับฝนตก ตกตั้งแต่ตอนเย็นแล้วครับ ตกมา 2-3 วันแล้วนะครับ สักครู่นะครับ ฝนตกสัญญาณไม่ค่อยดี พอจำโจทย์ได้ไหมครับโจทย์นะครับ ข้อ1นะครับวันนี้เมื่อกี้ก็สัญญาณหลุดนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับกลับมาแล้วนะครับ ข้อ1นะครับ โจทย์ให้มาว่า x นะครับบวก1ส่วน x เท่ากับ10นะครับ แล้วถามว่า x ยกกำลัง2บวก1ส่วน x ยกกำลัง2มีค่าเท่าใดนะครับ ข้อนี้ผมไม่ได้ให้ช้อยมานะครับ ก็ ลอง ทดกันดูนะครับน้องๆหนูๆนะครับ พูดเหมือนแก่เลยหนูๆ ใครได้คำตอบแล้วก็ลองพิมพ์มาก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ชิวๆนะครับวันแรกก็ลองมา ไลฟ์เล่นดูนะครับว่ามันทำยังไงพอดีไปเจอโปรแกรมนะครับ โปรแกรมใหม่นะครับก็เลยเห่อนิดหน่อยนะครับมา ไลฟ์เล่นนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียง ชัดหรือเปล่านะครับก็ ลองคอมเมนต์มาดูนะ ใครได้คำตอบแล้วครับมีไหมครับ12คนนะครับตอนนี้ คอมเมนต์คำตอบได้เลยนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ร้องนะครับแถวนี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะสัญญาณติดขัดอะไรอีกหรือเปล่านะครับ <coughs> ก็สวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาเพิ่งมาเข้ามานะครับก็ วันนี้นะครับปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์คืนละข้อนะครับ ฝึกทำข้อสอบคณิตศาสตร์คืนละข้อนะครับข้อสอบพื้นฐานนะครับไม่ใช่ข้อสอบยาก ใครที่พอมีเวลาว่าง ยังไม่นอนนะครับก็ลองมา ฝึกทำนะครับ มีคนเริ่มคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะครับ ตอบเท่าไหร่ดี ข้อนี้นะครับ ลองคิดสิครับว่าตอบเท่าไหร่นะครับข้อนี้ก็ บางคนก็คิดได้แล้วนะครับบางคนคิดในใจก็ได้นะครับ บางคนรู้สูตรลัดอีกนะครับไม่ถึง10วิก็ได้แล้วนะครับบางคน แต่บางคนถ้าไม่เคยเจอก็อาจจะยังงงๆนะครับ ลองทดเล่นกันก่อนนะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็ มาทำไปพร้อมกันนะครับ ข้อนี้นะครับ โจทย์ให้มาว่าครับ x บวก1ส่วน x นะครับเท่ากับ10นะครับ แล้วถามว่า x กำลัง2บวก1ส่วน x กำลัง2นะครับเท่ากับเท่าใด ครับ ข้อนี้นะครับบางคนเจอครั้งแรก อาจจะมองเป็นสมการนะครับมองเป็นสมการ มองเป็นสมการลองแก้หาค่า x ใช่ไหมครับ บางคนลองหาค่า x พอได้ x แล้วก็ไปแทนใช่ไหมครับ วิธีการทำนะครับข้อนี้ ที่นิยมใช้กันนะครับ ก็จะเป็นการอาศัยสูตรกำลังสองสมบูรณ์มาช่วยนะครับ ทำอย่างไรนะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ผมจะมองก้อนแรกก่อนนะครับ มองก้อนแรกก่อนก้อนสีฟ้านี้นะครับ ผมจะยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยครับยกกำลังสองนะครับฝั่งซ้ายเราก็จะได้เป็นอะไร จะได้เป็น x บวก1ส่วน x ทั้งหมดยกกำลังสอง ครับฝั่งซ้ายเราได้แล้ว ทีนี้ฝั่งขวา ได้เลยครับ ฝั่งขวานะครับเราก็เอา10ไปยกกำลังอะไรครับ10ยกกำลัง2เหมือนกันนะครับ ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครูตังเมนะครับสวัสดี น้องคนแนนนะครับ หลายๆคนนะครับ ต่อเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเราใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ทำยังไงสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ นักเรียนที่เรียนผ่านม.2 มาแล้วน่าจะจำได้นะครับเดี๋ยวครูทวนให้นิดนึงนะครับว่าสูตรกำลังสองสมบูรณ์อ่ะ มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราทวนนิดเดียวนะครับ สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ถ้าเรามีหน้านะครับ บวกกับหลังนะครับ แล้วกำลังสอง เราก็จะได้ว่า หน้ายกกำลังสอง บวกอะไรครับบวกสอง หน้าหลัง ครับบวกสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลัง สองนะครับ นี่สูตรที่นักเรียนหลายคนจำได้นะครับแล้วก็ น้องๆหลายๆคนก็จำได้นะครับไม่ยากเลยนะครับ ฝนเริ่มมานะครับ นะครับไลฟ์สดวันแรกฝนตกนะครับ เป็นฤกษ์งามยามดีมากเลยนะครับโอเคนะครับ ก็ทนฟังเสียงรบกวนนิดนึงนะครับโอ้โหมา28คนแล้วนะครับ คุณที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือสูตร กำลังสองสมบูรณ์นะครับอันนี้ให้ไปแล้วนะจำได้แล้วนะครับ จำได้แล้ว ทีนี้เราก็เอาสูตรนี้แหละมาใช้นะครับมาใช้เลยทีนี้มาใช้เลย กระจายกำลังสองสมบูรณ์เข้าไปเลยนะครับก็จะได้อะไรครับ ฝั่งซ้ายนะครับดูฝั่งซ้ายนะครับ ครูจะพาสังเกตนิดนึง x นี่คือหน้าใช่ไหมครับ x นี่คือหน้านะครับ ส่วนเจ้า1ส่วน x คือหลังนะครับ มองเป็น2อย่าง อันนี้หลังกับหน้านะครับ แยกดีๆนะครับแล้วก็ คิดนะครับเอ้า ทำเลยนะครับ ได้เป็นอะไรฝั่งซ้ายก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองนะครับ x กำลังสองนะครับ บวก2หน้าหลังนะครับตามสูตรที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับตามสูตร2หน้าหลังก็จะได้เป็น2นะครับ คูณหน้าของเราคือ x เขียน x เข้าไปครับ x หลังก็คือ1ส่วน x 2หน้าหลังบวก หลังกำลังสอง หลังกำลังสองก็คือ1ส่วนอะไรส่วน x กำลังสองนะครับ เอาทำไมไม่1กำลังสองเพราะว่า1กำลังสอง ก็ได้1เหมือนเดิมนะครับก็เลยไม่เขียน โอเคไหม เสร็จแล้วฝั่งซ้าย ทีนี้ฝั่งขวาครับฝั่งขวาเนี่ย10ยกกำลังสอง10กำลังสองก็คือ10คูณ10 10คูณ10ก็เป็น100นะครับฝั่งขวาได้100ครับ ครูเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย ทักมาด้วยนะครับ ผิดตรงไหนลองคอมเมนต์มาด้วยนะครับไม่ได้ดูเยอะนะครับฝนตกด้วย โอเค ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ ลองสังเกตฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายมีอะไรตัดกันได้ อะไรครับตัดกันได้ครับ x ตัดกับ x ข้างล่างใช่ไหมครับตัดแล้ว นะครับ ทีนี้เหลืออะไรฝั่งซ้ายจะเหลืออะไร ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ x กำลังสองนะครับ สักครู่นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ x กำลัง2นะครับ บวก พจน์กลางนะครับ พจน์กลางจะเหลือ2คูณ1ครับ2คูณ1ได้2นะครับ คราวนี้พจน์สุดท้ายก็จะได้เป็น1ส่วนด้วย x ยกกำลัง2นะครับ ฝั่งขวาก็เหลือแค่100ครับ จะจบแล้วครับจะจบแล้วจะจบแล้วหลายคนตอบได้แล้วนะครับเนี่ย จะจบแล้ว บางคนตอบได้แล้ว สังเกตโจทย์ครับสังเกตโจทย์ โจทย์ต้องการอะไรโจทย์ อยากได้อะไรอยากได้ x กำลังสองบวก1ส่วน x กำลังสองนะครับ แล้วเรามีไหม เรามีหรือยัง มี x กำลังสองแล้วนะครับ1ส่วน x กำลังสองก็มีแล้วมีทั้งสองอย่างแล้ว แสดงว่าจะจบแล้วนะครับ ทำไงต่อ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วทำไงต่อครับ ไงต่อครับ ใครได้คำตอบแล้วคอมเมนต์ดูสิครับ ทำไงต่อ เอา2ย้ายไปฝั่งขวาใช่ไหมครับ2ย้ายไปฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเราก็จะเหลือแค่ใคร แค่ x กำลัง2นะครับ บวก1ส่วน x กำลัง2ทีนี้2เราก็ย้ายไปฝั่งขวานะครับ2ย้ายไป2บวกอยู่ บวกอยู่ย้ายไปลบนะครับย้ายไปลบ ก็ได้เป็น100ลบ2 100ลบ2ได้อะไร ได้98นะครับ ได้98แสดงว่าข้อนี้ตอบ98นะครับ เรียบร้อยมีใครเดาถูกไหมนะครับมีใครเดาถูกหรือเปล่า ข้อนี้ตอบ98โอเค เสร็จแล้วนะครับข้อ1ของเรานะครับ สั้นมากเลยนะครับอ้าว ทีนี้ มาลองสังเกตดีๆนะครับลองสังเกตดีๆเราจะเห็นสูตร มาลองช่วยครูสังเกตซิครับว่า ควรจะ สร้างสูตรขึ้นมายังไงครับจาก ขั้นตอนที่เราทำมานะครับลองคิดซิ ทำยังไงดีเนาะจะได้สูตร กระตุกอีกไหมเนาะนี่หลุด2ครั้งแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับฝนตก แล้วก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะครับก็ยังติดติดขัดขัดนะครับต้องขออภัยด้วย มาลองสังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตง่ายๆ คำตอบมันคือ98ใช่ไหม คำตอบคือ98 98เกิดจาก100ลบ2ครูถามว่า100เนี่ยมาจากไหน เจ้า100มาจากไหนครับ 100 ก็มาจากอะไร มาจากการที่เรานำ10ไปยกกำลังสอง100มาจาก10กำลังสอง ใช่ไหมครับ100มาจาก10กำลังสอง ถามต่ออีกว่า10มาจากไหน10มาจากไหนครับ เลข10ตัวนี้มาจากไหนครับ เลข10ก็มาจากโจทย์ใช่ไหมครับมาจากโจทย์ตัวนี้10ตัวนี้ก็มาจากโจทย์ ครูก็เลยสมมุติว่าไอ้10ตัวนี้เป็น a แล้วกัน สมมติให้10เป็น a นะครับ สมมติให้มันเป็น a นะครับทีนี้ถามว่าถามต่ออีกนิดนึง เลข2ตัวนี้ มาจากไหน คำตอบก็คือ มาจากไหนครับ มาจากฝั่งซ้ายตัวนี้ใช่ไหมตรงกลางๆเนี่ยมาจากตัวนี้ ตัวนี้ก็เกิดจากสูตรนะสูตรมาจากสูตรที่เรากระจายกำลังสองสมบูรณ์นะครับ มันมาจากสูตรด้านบนเนี่ยด้านบนนะครับ สูตรด้านบนเนี่ยเลข2มาจากตรงนี้ แสดงว่าทุกข้อมันก็ต้องเหมือนกันนะครับ แสดงว่าเราก็จะ พอที่จะสร้างสูตรเองได้แล้วนะครับอ้าวมาลองช่วยกันสร้างสูตรสิ ว่าข้อนี้น่าจะเป็นสูตรลัดอะไรดี ขอวาดสี่เหลี่ยมโอ้ตรงมากเลย โอเค ไม่สวยลบใหม่ ขออภัยครับวาดไม่ค่อยเก่ง โอเควาดเสร็จแล้วสวยมากตรงมาก เอามาดูมาสร้างสูตรช่วยกัน สร้างสูตรช่วยกัน ทำไงจะได้สูตร ดูจากโจทย์นะครับจากโจทย์นะ โจทย์นะครูหยิบมาเลยนะตัวนี้นะ หยิบมาเป็น x บวก1ส่วน x เท่ากับ a ครูสมมุติให้มันเป็น a สมมุติให้มันเป็น a ครับ ทีนี้ ถามว่า x กำลังสอง บวก1ส่วน x กำลังสอง ได้อะไร ได้อะไรครับ ได้อะไร ดูดีๆ a เราไปทำอะไร a ตัวนี้เราเอาไปทำอะไร เราเอาไปยกกำลังอะไรครับยกกำลังสองใช่ไหม เอา a ไปยกกำลังสองก็จะได้เป็น a กำลังสองนะครับ แล้วก็ทำอะไรอีกเอาไปลบออกจาก2ครับ โทษทีเอาไปลบ2นะครับเอาไปลบ2 นี่นะครับสูตรเราก็ได้ละ ถ้าเขาถามว่า x กำลังสองบวก1ส่วน x กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็ตอบเลยว่าเอา a ไปกำลังสองลบ2นะครับนี่คือสูตร ของวันนี้นะครับจากข้อนี้นะครับสูตรลัดนะถ้าไปเจอโจทย์แนวนี้ นักเรียนก็ ใช้สูตรนี้เลยก็ได้นะครับโอ้คุณครูตังมีเม้นมานะครับว่า a ยกกำลังสองลบ2ขอบคุณครับโอ้สุดยอดนะครับ ฝากติดตามเพจของคุณครูตังเมด้วยนะครับ และลิง โจทย์คณิตนะครับฝึกทำข้อสอบบรรจุนะครับ ผมก็ติดตามอยู่นะครับ สวัสดีคุณครูวิชิตนะครับ สวัสดี ทุกคนเลยนะครับ อ้าวทีนี้ได้สูตรแล้ว สุดท้ายนะครับเราลองมา ฝึกทำ ข้อสอบ แนวนี้ โดยใช้สูตรซิว่ามันจะทำได้เร็วไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งโจทย์ เอาแนวเดียวกันนี่แหละนะครับ แล้วให้ น้องๆหนูๆนะครับหรือว่าเพื่อนๆลองฝึกทำ คิดในใจก็ได้นะครับอ้าวผมจะตั้งโจทย์เดี๋ยวขอวาดรูปสี่เหลี่ยมก่อน ขอวาดรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ จิราวัฒน์มีทุกวันไหมครูทิวาครับผมก็น่าจะมีทุกวันนะครับวันนี้วันแรกนะครับ ฝนตกต้อนรับเลยนะครับฝนตกหนักมากอยู่พี่บูลนะครับ ก็คงจะ พยายามนะครับมาทำทุกวันนะครับวันละข้อ2ข้อก็ว่ากันไปนะครับ เผื่อคนไหนว่างๆยังไม่นอนก็ มาลองฝึกทำนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะตั้งนะครับตั้งโจทย์สักข้อหนึ่งนะครับ ลอง คิดเร็วๆซิว่าตอบเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนปากกานิดนึง สีน้ำเงินนะครับ ผมถามว่า x ขึ้นอยู่เนาะ x กำลัง ไม่ใช่ x กำลังสิ x บวก1ส่วนโอ้โทษทีผมลืมเปลี่ยนปากกา ตื่นเต้นครับตื่นเต้นหลายครั้งแรกขออภัย x บวก1ส่วน x นะครับ เท่ากับ4โจทย์นี้ถามว่า x บวก x กำลังสองโทษที x กำลังสองบวก1ส่วน x กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ อ้าวลองตอบสิครับว่าได้เท่าไหร่ คนไหนจะเม้นมาคนแรกเนาะ ลองคิดในใจสิตอบเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก สูตรของเราให้มาแล้วนะครับ ใครตอบได้ครับลองตอบดูครับ เท่าไหร่ข้อนี้ ใครจะตอบได้ ลองตอบดูครับ อ๋อ มีคนตอบว่า 14 นะครับ อ๋อ มี 14 ครูตั้งมี 14 ขอบคุณครับ อ๋อ น้องพลอย 14 ค่ะ อ๋อ เก่งมากครับ ครับ ข้อนี้ก็ตอบ 14 นะครับ วิธีการทำไงครับ ก็เอา a ไปยกกำลังสอง แต่ในที่นี้ a ของเราคือใคร a ของเราก็คือเลข 4 ใช่ไหมนะครับ ก็เอา 4 ไปยกกำลังสองครับ 4 ไปยกกำลังสอง แล้วก็ลบด้วย 2 นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องลบ 2 ด้วยครับ 4 ยกกำลังสองได้ 16 นะครับ 16 ลบ 2 ตอบ 14 ครับ โอเคนะครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบ 14 ถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับที่ตอบมานะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อแรกนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ กิจกรรมปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์คืนละข้อครับ คนไหนที่ว่างเว้นจากการทำงานอ่านหนังสือก็ลองมาเข้ามาดูนะครับ เผื่อจะได้รับความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆกลับไปนะครับ ที่จะไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ หรือเข้ามาทักทายกันมาพูดคุยกันก็ได้นะครับ โอเค ต่ออีกไหมครับ หรือพอแล้ว พอแล้วใช่ไหมวันละข้อคือละข้อ ข้อเดียวพอใช่ไหมครับ13 คน ตอนนี้ฝนก็ยังตกไม่หยุดนะครับ อยู่นี่นะครับ ฝนยังตกไม่หยุดเลย ต่อ14นะครับ โอเคฝนก็ตกไม่หยุดนะครับ สวัสดีท่านนะครับที่เข้ามารับชม ก็จะพยายามมาพาทำทุกวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจ ไม่น่าติดนะครับ น่าจะว่างนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีงานทำนะครับ <coughs> นะครับ น่าจะว่างทุกวัน คนไหนว่างก็เข้ามาทักทายได้นะครับ ก็คงจะพอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายแล้วก็มาลองตอบนะครับถูกทุกคนเลยนะครับ เก่งมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ